ThaiPBS ส่งผู้สื่อข่าวนะครับไปลงพื้นที่ติดตามรายงานบรรยากาศการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในวันนี้นะครับทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ในต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แน่นอนเจ้าหน้าที่ต้องคุมเข้มสถานที่เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตในจังหวัดปัตตานีนะครับเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยโดยเฉพาะกำลังพลที่มีภูมิลำเนาจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับที่ไปประจำการใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเขาลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตกว่า 9,100 คนครับกกต.คาดการณ์นะครับว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ร้อยละ 90 ครับติดตามกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดมาจากอาคารอเนกประสงค์สนามกีฬากลางอบจ.ปัตตานีครับคุณติชิลาเชิญครับ
หลายครั้งที่มีการเลือกตั้งใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมักจะเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นนะคะทำให้ในการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตในวันนี้เจ้าหน้าที่ต้องมีการเพิ่มการรักษาความปลอดภัยจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะในจุดที่มีกำลังพลนั้นออกมาใช้สิทธิ์อย่างเช่นที่จังหวัดปัตตานีแห่งนี้ซึ่งมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงมากกว่า 3,000 คนค่ะ เจ้าหน้าที่คุมเข้มขณะที่รถขนย้ายบรรทุกกำลังพลจากฐานปฏิบัติการต่างๆในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เดินทางมาที่อาคารอเนกประสงค์สนามกีฬากลางอบจ.ปัตตานีนะคะซึ่งเปิดลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตในวันนี้ค่ะโดยมีผู้ลงทะเบียนจากทั่วประเทศจำนวนกว่า 3,100 คนนะคะจากจำนวนผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตกว่า 9,100 คนทั้งจังหวัดปัตตานีค่ะโดยเฉพาะกำลังพลที่มาประจำการใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเนื่องจากวันเลือกตั้งจริงนั้นต้องกระจายกำลังดูแลความปลอดภัยในหน่วยเลือกตั้งต่างๆทั้ง 3 จังหวัดท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงค่ะเนื่องจากหลายครั้งในช่วงของการเลือกตั้งมักจะมีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะ โดยผู้อำนวยการประจำหน่วยเลือกตั้งที่ 2 จังหวัดปัตตานีเชื่อนะคะว่าวันนี้จะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่า90%เพราะว่าความตื่นตัวทางการเมืองของประชาชนมีมากในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะและไม่กังวลเรื่องบัตรเสียนะคะเพราะว่าผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตวันนี้ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการหรือกำลังพลที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับบัตรลงคะแนนที่จะมี2ใบค่ะ
พี่ว่าน่าจะน้อยค่ะ น่าจะน้อยค่ะเพราะว่าในหน่วยนี้นะคะส่วนมากจะเป็น ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะเป็นข้าราชการซะส่วนใหญ่อะค่ะเหมือนข้าราชการทหารตำรวจอย่างเงี้ยค่ะที่เขามา ทำงานใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในปัตตานีของเรานะคะที่ว่าบัตรเลือกตั้งน่าจะ โอกาสน่าจะเสียน้อยค่ะ
นอกจากนี้กกต.จังหวัดปัตตานีนั้นยังคงเน้นย้ำเรื่องความโปร่งใสในการทำหน้าที่นะคะโดยหลังการลงคะแนนและปิดหีบเลือกตั้งในเวลา 17 นาฬิกาทางไปรษณีย์นั้นจะมารับหีบบัตรและกระจายไปยังพื้นที่ในเขตเลือกตั้งต่างๆทันทีค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบรรยากาศสดนะคะที่หน่วยเลือกตั้งทั้ง 6 หน่วยในพื้นที่จังหวัดปัตตานีตั้งแต่เปิดหีบลงคะแนนในเวลา 8 นาฬิกานะคะในส่วนของประชาชนและกำลังพลนั้นก็ทยอยเดินทางมาลงคะแนนจำนวนมากนะคะบางจุดนั้นมีแถวยาวนะคะซึ่งในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็คอยอำนวยความสะดวกนะคะเพื่อให้การลงคะแนนนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ครับขอบคุณคุณติชิลานะครับ